จัดว่าเป็นจังหวะที่มีข่าวดีเข้ามาอีกเดือนหนึ่งทั้งเรื่องของการได้ผลประโยชน์การได้โชคเรื่องงานหรือว่าการได้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารอาจเหมือน เรือนะครับเราอยู่บนเรือที่มันใกล้ฝั่งนะครับมองเห็นฝั่งอยู่ลิบๆแล้วนะครับเห็นฝั่งอยู่ใกล้ๆแล้ว เดือนที่แล้วเนี่ยใจชื้นขึ้นหน่อยว่าเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งละเดือนนี้เรียกว่าเรือเทียบท่าขึ้นฝั่งขยับทำอะไรได้มากขึ้นครับมีความสบายใจได้มากขึ้นนะครับได้ความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้มากขึ้นด้วยเจ้านายรักเจ้านายเมตตาคนเอ็นดูนะครับมีคนช่วยเหลือก็จะมีเข้ามานะครับจากไพ่ดวงมีเกณฑ์เหมือนได้พักได้พวกได้คนช่วยเหลือกลับมาหลังจากที่คนวันอังคารนั้นโดดเดี่ยวมาเกือบครึ่งปีจากปี 2567 นะครับจะมีคนเข้าใจเรามากขึ้นว่าที่เราเคยพูดในแง่ลบที่เราเคยพูดแรงๆที่เราเคยพูดที่มันอาจจะดูร้ายๆนะครับแต่ความจริงมันก็เป็นความจริงไงจนความจริงมันมาปรากฏแล้วทุกวันนี้นะครับ นะคนวันอังคารจึงควรอาศัยจังหวะในเดือนนี้เนี่ยในการติดต่อประสานงานเรื่องผลประโยชน์การสร้างบารมีต่างๆหรือว่าการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือทำข้อตกลงให้จบในเดือนนี้ นะครับอาชีพที่ต้องปิดการขายนะครับผมมองว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ดีๆรอคุณอยู่ขอเพียงคุณตั้งใจกลับมาลุยอีกครั้งก็เรียกว่ามีความสำเร็จรออยู่นะครับรวมถึงคนที่มองหาเรื่องของงานใหม่เรื่องของการตั้งต้นทำอะไรเป็นของตัวเองทั้งการเป็นตัวแทนการค้าการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ก็ถือว่าให้รีบเริ่มต้นในเดือนนี้ครับจะสำเร็จได้ง่ายหรือว่าผ่านก้าวแรกไปได้ง่ายหน่อยไม่เหนื่อยมากเป็นโอกาสดีในการขยับขยายนะครับรวมถึงธุรกิจหรือว่าการเดินทางไปต่างประเทศคนวันอังคารในเดือนพฤษภาคมนี้มีการเดินทางหรือว่ามีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศได้ด้วยก็จะสำเร็จบางคนไปเรียนก็จะสำเร็จบางคนเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็จะสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นโอกาสดีในการขยับขยายเช่นการทำงาน หรือว่าคนที่อยู่ประเทศไทยทำงานก็จะมีงานประจำหรือว่ามีลูกน้องเยอะขึ้นหรือว่าได้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นหรือว่าที่สำคัญนะไพ่พระพรหมไพ่เมจิเชียนพระนารายณ์เนี่ยผมมองว่าคุณจะได้เจอคนดีๆได้เจอ connection ดีๆเข้ามาสะสมในชีวิตมากขึ้นด้วย นะครับการเงินเป็นไพ่ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวไม่ใช่นะครับนั่นมารายการร้องเพลงนะครับ The Star เนี่ยเรียกว่ารายรับนั้นก็ดีมีรายได้ที่เรียกว่าค่อนข้างเริ่มจะมั่นคง ถือว่าสบายกว่าเดือนก่อนๆนะครับยังเป็นเดือนที่สามารถใช้จ่ายได้ตามใจ ตัวเองได้บางอย่างด้วย บางคนอาจมีรายจ่ายมากหน่อยนะครับซึ่งรายจ่ายในที่นี้ก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่ซื้อความสุขให้ตัวเองครับเช่นการท่องเที่ยว ต่างประเทศการซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ตัวเองการซื้อเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าการสมัครหนังดูหนัง Netflix การ สมัครคอร์สอะไรที่มันเป็นออนไลน์แล้วแบบโอ้โห ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันมีความสุขมากขึ้น ผมก็เลยมองว่ามันเป็นรายจ่ายที่ดีนะมันมีการสร้างความสุขให้ตัวเองเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้คนวันอังคารนะครับไพ่ตัวเองเป็นไพ่อะไรไพ่ตัวเองเป็นไพ่พระพรหม Emperor ผู้สร้างนะครับเดือนนี้คนวันอังคาร จึงมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนอาจไปเริ่มงานใหม่ ก็จะได้คนเมตตาดูแลช่วยเหลือนะครับหรืออย่างที่บอกคำพูดเราเราก็พูดเหมือนเดิมเป็นคนแบบเดิมแต่คนเชื่อถือเรามากขึ้น เพราะที่ผ่านมาเราพูดไปอ่ะคำพูดอาจจะดูแรงแต่มันถูกทั้งหมด มันก็เป็นการสร้างบารมีให้กับตัวเราเอง นะครับนะ หรือเป็นไปได้ด้วยว่าคุณได้พบผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ชิดคนใหญ่คนโตมากขึ้นคนมีบารมีในสังคม มากในเดือนนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนคนที่ทำงานอยู่ในสายงานราชการรัฐวิสาหกิจอยู่ในระบบงานที่มันมีระบบระเบียบพิเศษอะไรเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวมากกว่าเดิม แม้ว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นก็จะทำให้พบกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมครับ เดือนนี้คนวันอังคารมีโอกาสได้ร่วมงานมงคลหรือว่าได้ไปร่วมงานอะไรที่มีความเข้มขลังปลุกเสกอะไรที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองด้วยนะครับนะ มีโอกาสที่จะได้ไปแล้วก็ควรจะไปด้วยนะ มองอีกอย่างหนึ่งไพ่พระพรหมขึ้นเดือนนี้คนวันอังคารทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงหลักพรหมวิหารสี่ไว้จะสร้างบารมีได้มากมาย นะครับ ความรัก นะ ความรักเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะพบรักจากต่างถิ่นแดนไกลยุคนี้ก็ถือว่าเจอกันออนไลน์หรือว่าการปัดแอปหาคู่ก็ได้เนาะเพราะมันมีอย่างนี้ นะครับหรือว่าสามารถเริ่มต้นพบกับคนที่ถูกใจศึกษาดูใจกันได้นะครับแต่ถ้าคนมีคู่ มีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆมาดึงความสนใจไปบ้างนะครับทำให้ช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่หวาน นะครับ บางคู่อาจจะต้องมีการหึงหวงหรือว่าดูแลแฟนเป็นพิเศษเพราะว่าไพ่ใบนี้คือทศกัณฐ์กำลังปรึกษาเสนาอามาตย์เรื่องนางสีดา เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องความรักอะไรที่ต้องไปคุยกับเพื่อนต้องไปปรึกษาศิลานีต้องดูต้องจับผิดต้องให้ช่วยกันดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็มองว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ดวงแต่ละคู่แต่ละคนด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าภาพรวมของคนโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันอังคารแล้วเนี่ยยังไปได้ครับ นะครับ ซึ่งในเดือนนี้แนะนำว่าคนมีคู่ลองปรับปรุงแบบอะไรที่มันไม่ให้มันซ้ำซากจำเจบ้าง เช่น พากันท่องเที่ยว อย่างที่บอกไปว่าเอาเงินไปใช้กับเรื่องพวกนี้เลยดีกว่าพากันเปลี่ยนบรรยากาศพากันหากิจกรรมอะไรใหม่ๆก็จะทำให้ความรักเนี่ยผ่านไปได้ตลอดรอดฝั่งครับคนที่เกิดวันอังคาร ไพ่6ดาบนะครับ เดือนนี้คนวันอังคารยังหนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพ อาจมีเรื่องของภูมิแพ้ อากาศแพ้ผิวหนังแพ้อาหารเกิดขึ้นได้นะครับ ในรายที่หนักๆหน่อยเนี่ยผมมองว่าไพ่6ดาบนะมันอาจจะต้องพักฟื้นถึงวัน2วันได้ก็ระวังตัวเองไว้นะครับเดือนนี้แนะนำให้ทำบุญทำทานบารมีด้วยการทำบุญร่วมกับคนเยอะๆนะครับเช่นการไปหล่อพระการสร้างพระนะครับการสร้างโรงพยาบาลการสร้างโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับทำเสร็จแล้วให้กรวดน้ำกรวดอุทิศบุญกุศลฝากพระแม่ธรณีนะครับให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาประจำตัวเสร็จแล้วนะครับกรวดน้ำแล้วก็ให้พูดเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนว่าให้พูดว่า ต่อไปนี้ถ้าฉันทำอะไรช่วยฉันด้วยนะ ให้มีฐานะคล่องตัวมากขึ้น แบบนี้นะครับคนวันอังคารจะช่วยเสริมดวงเสริมชะตาให้กับตัวคนเองเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันอังคารนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครดูแล้วชอบใจสามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟหมอมิ้นได้ทางช่องทางทางด้านขวามือนี้เลยนะครับกด Subscribe กดติดตามกันไว้หรือว่ากด Donate กด Pay ให้กันด้วยนะครับเดือนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ